สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ Blue O'Clock Podcast episode ที่ 16 นะครับ สำหรับหัวข้อในวันนี้นะครับ ก็เป็นเรื่องของมหาเศรษฐีนามว่า Mike Novogratz นะครับ มหาเศรษฐีพันล้านที่เขาได้ออกมาให้ความคิดเห็นเกี่ยวกับ Terra LUNA และ UST ที่ล่มสลายไป ซึ่งก็เกริ่นก่อนนะครับว่าทางไมค์หรือว่า Michael Novogratz เนี่ยเป็นเจ้าของบริษัท Galaxy Digital Holdings เป็นนักลงทุนคริปโตที่มีทรัพย์สินราวๆ 8.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็ลดลงมาเหลือเพียง 2.5 พันล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับ ในช่วงที่ตลาดคริปโตเนี่ยได้พังลงมานะครับ โดยความมั่งคั่งของเขากว่า 85% เนี่ยมาจากการลงทุนในโลกคริปโต แถมเขายังเป็นแฟนตัวยงที่คอยเชียร์เหรียญ LUNA อย่างออกหน้าออกตาอีกด้วยนะครับ ถึงกับสักรอยสักสัญลักษณ์ของเหรียญ LUNA เอาไว้บนต้นแขนกันไว้เลยทีเดียว ซึ่งหลังจากที่ราคาของ LUNA นะครับที่เคยอยู่สูงสุดอยู่ที่เกือบๆ120 ดอลลาร์ต่อ 1 เหรียญนะครับ แต่ราคาปัจจุบันเนี่ยเหลือเพียง 0.0001 ดอลลาร์ หรือถ้าตีเป็นเงินไทยนะครับก็คือ 1 เหรียญ LUNA เนี่ยเคยราคา 4,000 กว่าบาท ตอนนี้เหลืออยู่เพียงแค่ 0.003 บาทเท่านั้นนะครับ โอ้โห นับเลขก็ไม่ถูกเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าเหรียญนี้เนี่ยได้สูญเสียมูลค่าในตัวมันเองไปกว่า 99.99% ไปแล้วนะครับ ซึ่งหลังจากการล่มสลายของเหรียญ LUNA ผ่านไปราวๆ 1 สัปดาห์ ทางไมค์เนี่ยก็ได้เริ่มออกมาให้แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเหรียญของ LUNA นะครับ ออกมาเป็นจดหมายเปิดผนึก ถึงนักลงทุนแล้วก็ผู้ติดตามเขาบน Twitter ที่มีผู้ติดตามมากกว่า 400,000 คน เกี่ยวกับปรากฏการณ์การล่มสลายของ Terra หรือเหรียญ LUNA แล้วก็เหรียญ UST ที่กะว่าจะเป็น stablecoin นะครับ ที่พยายามจะค่าคงที่เท่ากับเงินดอลลาร์ แต่ปัจจุบันเนี่ยกลับมีมูลค่าแค่เพียง 0.05 ดอลลาร์เท่านั้น โดยการเริ่มต้นล่มสลายของ LUNA เนี่ยเริ่มต้นเมื่อประมาณวันที่ 8 พฤษภาคม ปี 2022 นะครับ แล้วเวลาผ่านไปประมาณ 10 วันนะครับ ทางไมค์เนี่ยจึงออกมาโพสต์บน Twitter นะครับวันที่ 18 พฤษภาคม ปี 2022 เขาก็ทวีตพร้อมกับแนบจดหมายเปิดผนึกนะครับถึงผู้ถือหุ้นของบริษัท Galaxy Digital Holdings ก็เป็นบริษัทของเขาเองนะครับที่เป็น CEO และผู้ก่อตั้งนะครับ โดยเขาเริ่มต้นว่าสำหรับณตอนนี้เนี่ยยังไม่มีข่าวดีใดๆเกี่ยวกับในเรื่องของ Terra เหรียญ LUNA และเหรียญ UST นะครับ ซึ่งการล่มสลายของเหรียญ LUNA และเหรียญ UST นั้นเนี่ยทำให้มูลค่าตลาดของคริปโตหายไปราวๆ 40,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เฉพาะ 2 เหรียญนี้นะครับ ภายในระยะเวลาเพียงแค่ไม่กี่วัน ซึ่งก็ส่งผลให้นักลงทุนทั้งรายใหญ่และรายย่อยนั้นเนี่ยทำได้เพียงแค่เฝ้ามองดูกำไรทิพย์นะครับ และนอกจากกำไรที่หายไปแล้วนะครับ สิ่งที่หายไปด้วยก็คือความเชื่อมั่นของนักลงทุน โดยเฉพาะในตลาดคริปโต แล้วก็ตลาด DeFi นะครับ ตลาด Decentralized Finance ที่เป็นตลาดการเงินแบบกระจายศูนย์นะครับ ซึ่งผู้คนส่วนใหญ่เนี่ยต่างก็ต้องการคำตอบกับเหตุการณ์ดังกล่าวนะครับว่าเงินลงทุนของพวกเขาเนี่ยหายไปอย่างกระทันหันได้อย่างไร ซึ่งนี่ก็คือคำอธิบายของไมค์นะครับ อย่างแรกเลยก็คือไมค์เขาบอกว่าในโลกคริปโตนั้นเนี่ยมันเป็นระบบแบบ Open Source นะครับ ก็คือเป็นระบบเปิด ก็คือข้อมูลโปรโตคอลส่วนใหญ่เนี่ยมีความโปร่งใส แล้วก็สามารถตรวจสอบได้แบบเรียลไทม์ โดยโลกของคริปโตเนี่ยมันเป็นโลกที่เสรีนะครับ ที่ใครก็ตามที่มีไอเดียก็สามารถเข้าตลาดนี้ได้ และจุดประสงค์ของ Terra หรือเหรียญ LUNA นั้นเนี่ยมันถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะพยายามสร้างกลไกเพื่อให้เหรียญ UST มีเสถียรภาพ หรือก็คือว่าพยายามที่จะให้ค่า UST นั้นเนี่ยมีค่าคงที่เท่ากับ 1 US ดอลลาร์นะครับ ก็พยายามทำให้มันโปร่งใสตรวจสอบบนบล็อกเชนต่างๆ นานาได้สำหรับคนทั่วไปนะครับ แล้วก็พยายามทำการตลาดเพื่อให้มันกลายเป็นที่ถกเถียง พูดคุยกันพูดถึงกันอย่างแพร่หลายบนโลกออนไลน์นะครับ แล้วก็รวมไปถึงสื่อหลักๆ อย่างพวกทีวีต่างๆด้วย โดยเหรียญ UST เนี่ยมันพยายามที่จะสร้างเป็นเหรียญ stablecoin ในหลักแบบของอัลกอริทึมนะครับ ในภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า algorithmic ออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วยนะครับ คือพยายามว่าคือโดยปกติแล้วเนี่ยเหรียญ stablecoin นะครับ มันจะมีเงินสำรองคงคลังเนี่ย backup เอาไว้แบบ 1 ต่อ 1 นะครับ ถ้าดีที่สุดนะครับ ก็คือแบบ 1 ต่อ 1 ก็คือว่า อย่างเช่นว่าถ้าจะทำการเสกเหรียญหรือในภาษาในวงการเขาจะเรียกว่ามิ้นเหรียญออกมาเนี่ยก็คือยกตัวอย่างเช่นจะมิ้นเหรียญstablecoin ก็จะมีหลายเจ้าอย่างเช่น USDT ชื่อมันจะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่าคนละเจ้ากัน มี USC มี BUSD ประมาณนี้สมมติว่าจะเสกเหรียญในโลกดิจิตอลเนี่ยเสกเหรียญในโลกของคริปโตขึ้นมาเนี่ยสมมุติว่าเป็นเหรียญ BUSD ของ Binance เนี่ยถ้าจะเสกมา 1 เหรียญในระบบก็จำเป็นที่จะต้องมีการ backup เงิน 1 ดอลลาร์สหรัฐจริงๆ เอาไว้ในเงินสำรองคงคลังก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ว่า UST เนี่ยมันจะแตกต่างออกไปนะครับ ซึ่งในตอนนี้เนี่ยก็จะไม่ได้ลงลึกนะครับในเรื่องของอัลกอริทึมหรือระบบการทำงานของมันนะครับ แต่เอาเป็นว่ามันจะผูกกับเหรียญ LUNA ซะเป็นส่วนใหญ่นะครับไอเหรียญ UST ที่เป็น stablecoin เนี่ยพยายามจะผูกเหรียญกับเหรียญ LUNA นะครับ ซึ่งทางกองทุนของไมค์เนี่ยก็คือกองทุนของบริษัท Galaxy Digital Holdings เนี่ยได้ทำการลงทุนในโปรเจกต์ LUNA ตั้งแต่ไตรมาสที่ 4 ของปี 2020 โดยใช้เงินในงบดุลเนี่ยไปลงทุน ซึ่งก็โอเคแหละว่าก่อนที่จะลงทุนเนี่ยเขาก็มีการทำวิจัยก่อนที่จะลงทุนใน LUNA โดยทางทีมงานเขาก็เล็งเห็นว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยดูแล้วน่าจะเน้นการขยายระบบชำระเงินบนระบบบล็อกเชนนะครับแบบบล็อกเชน โดยในตอนนั้นเนี่ยพวกเขาก็เข้าใจว่าแอปพลิเคชันที่ชื่อว่าชัยนะครับ ออกเสียงผิดขออภัยนะครับ มันสะกดมันเขียนว่า CHAI นะครับ ที่สร้างขึ้นบน Terra Blockchain เนี่ยมีผู้ใช้งานมากถึง 1,800,000 คนนะครับ แล้วก็ยังเป็นแอปพลิเคชันการเงินอันดับที่ 5 ของประเทศเกาหลีใต้อีกด้วย ซึ่งพวกเขาก็มองว่าโปรเจกต์นี้เนี่ยน่าจะมีศักยภาพในการเติบโตอย่างมากในอนาคตนะครับ เพราะว่ามันก็มี use case หรือว่ากรณีที่นำไปใช้งานในโลกจริงๆขึ้นมา แล้วก็หลังจากที่พวกเขาไปลงทุนในโปรเจกต์นี้นะครับ ระบบ Ecosystem นะครับ มันก็ได้เติบโตและพัฒนาไปอย่างรวดเร็วนะครับ แล้วก็เขายังคิดว่าทีมผู้ก่อตั้งโปรเจกต์นี้เนี่ยมีแนวคิดไอเดียที่ unique มีความเฉพาะตัวไม่เหมือนใครนะครับ ซึ่งทางบริษัท Galaxy Digital เนี่ยก็ได้มีส่วนร่วมในการวิเคราะห์ของกลุ่มของนักพัฒนานะครับของ Developer แล้วก็มีการ support นักลงทุนต่างๆ มีการให้ข้อมูลต่างๆ รวมไปถึงมีส่วนร่วมในการขับเคลื่อน community ของเครือข่าย Terra อีกด้วย ซึ่งพวกเขาก็มองว่าบน Terra Blockchain เนี่ยมีโปรเจกต์ที่รันอยู่บนตัวมันเนี่ยนับร้อยโปรเจกต์เลยนะครับ แถมยังมีนักลงทุนระดับโลกหลายต่อหลายคนเนี่ยเข้ามาลงทุนในโปรเจกต์นี้กันอย่างล้นหลาม แน่นอนว่าพอเห็นเข้าเนี่ยมันก็ดูน่าเชื่อถือใช่ไหมครับ มันก็ดูน่าเข้าท่าดี พวกเขาก็เลยไปลงทุนนั่นเอง แล้วหลังจากที่ลงทุนแล้วมันเกิดอะไรขึ้นหลังจากนั้นนะครับ อย่างแรกที่ไม้บอกเลยก็คือว่าเขากล่าวว่า อย่างแรกเลยนะครับ ในระดับมหภาค ภาพใหญ่ของการลงทุนในโลกของเรานั้นเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ถดถอยอยู่นะครับ เศรษฐกิจกำลังถดถอยอยู่ แล้วก็มันเป็นปีที่โหดร้ายสำหรับ Asset ที่มีความเสี่ยงสูงนะครับ ทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูง ขนาดที่ว่าหุ้นที่มีการเติบโตที่ดีนั้นเนี่ย ในปีนี้กระแสเงินสดของหลาย ๆ บริษัทก็ยังติดลบกันเลยนะครับ โดยเฉลี่ยแล้วก็ติดลบกันอยู่ที่ราวๆ 50-70%เลย ส่วนในตลาดคริปโตไม่ต้องพูดถึงนะครับ เหรียญพี่ใหญ่อย่าง Bitcoin เอย Ethereum เอยเนี่ยยังร่วงลงมาแล้วกว่าลบ 58%นะครับ เมื่อเทียบกับราคาจากราคาสูงสุดนะครับ all time high ส่วนเหรียญ altcoin เนี่ยหรือเหรียญน้องๆเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะครับ ส่วนใหญ่ราคาตกกันมาแล้วจากราคาสูงสุดเนี่ยเฉลี่ยราวๆติดลบ 80%กันแทบทุกเหรียญ แล้วก็บวกกับธนาคารกลางสหรัฐ ก็ยังปริ้นเงินอย่างมหาศาลเข้าสู่ระบบในระยะเวลาในช่วงอันสั้นนะครับ ในช่วง 1-2-3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยปริ้นเงินเยอะมาก มันก็ไม่แปลกนะครับที่จะส่งผลให้เกิดค่าเงินเฟ้ออย่างรุนแรงนะครับ ซึ่งในสหรัฐอเมริกาเนี่ยค่าเงินเฟ้อก็ขึ้นไปมากกว่า 8%เข้าไปแล้วนะครับ ส่วนในไทยก็มากกว่า 4%เข้าไปแล้วนะครับ ซึ่งถ้าเทียบกับความรุนแรงของมันเนี่ย มันเคยเกิดเงินเฟ้อรุนแรง ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็ยุคปี 70 นู่นนะครับ ปี 1970 นู่น แถมในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมานี้เนี่ยโลกของเราก็ยังมีวิกฤตของโควิด -19 เข้ามาเสริมอีกด้วย แน่นอนครับว่ามันส่งผลกระทบต่อทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงในทุกๆตลาดอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะในตลาดคริปโตเนี่ยหนักเลย ดังนั้นไมค์เขาบอกว่าเศรษฐกิจในระดับมหภาคเนี่ยมันก็ไม่แปลกนะครับที่จะส่งผลให้ราคาของเหรียญ LUNA ที่ทำหน้าที่เป็นทุนสำรองหนุนหลังให้กับเหรียญ UST นะครับที่พยายามจะเป็น stablecoin อยู่เนี่ยมันล้มเหลวนะครับ และสาเหตุที่เหรียญ UST เติบโตอย่างรวดเร็วนั้นเนี่ยก็เป็นเพราะว่ามันมีการจูงใจให้ผลตอบแทนรายปีที่สูงถึง 18% ต่อปีนะครับก็เหมือนกับว่าถ้าเอาไปฝากกินดอกเนี่ยที่กะว่าจะเป็น stablecoin เนี่ยเหมือนกับถ้าเทียบกับฝากแบงค์เนี่ยโอ้โหหรือเทียบกับฝาก stablecoin เหรียญเจ้าอื่นๆเนี่ยสูงมากนะครับดังนั้นเนี่ยพอบอกให้ผลตอบแทน 18% ต่อปีเนี่ยนักลงทุนก็แห่เข้ามาเลยนะครับซึ่งก็มีการใช้งานอยู่บน Anchor Protocol นะครับมันก็อยู่บน Terra Blockchain นี่แหละก็ส่งผลให้ Terra Blockchain เนี่ยมีผู้เข้าใช้งานอย่างล้นหลามในช่วงนี้นั่นเอง เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย stablecoin เจ้าอื่นๆนะครับจะให้ผลตอบแทนอยู่ที่เฉลี่ยราวๆ 6-8% ต่อปีเท่านั้นเองนี่เล่นเบิ้ลไปมากกว่า 2 เท่าอีกดังนั้นเนี่ยพอถึงคราวที่มีการถอนเงิน UST ถอนเหรียญ UST ออกมาอย่างมหาศาลในเวลาอันสั้นนะครับหรือก็มีการเทขายอย่างมหาศาลมันส่งผลให้เหรียญ LUNA ที่เป็นเหรียญ backup เป็นเงินทุนสำรองเนี่ยที่ราคาตกต่ำอย่างมากอยู่แล้วเนี่ยมันไม่มีมูลค่าที่เพียงพอจะรองรับปริมาณดังกล่าวได้มันจึงส่งผลให้เหรียญ UST ที่ควรจะเป็น stablecoin เนี่ยที่ควรจะมีค่าเท่ากับ US ดอลลาร์นะครับกลับมีมูลค่าไม่เท่ากันซะนี่เหลือแค่ 0.05 ดอลลาร์เท่านั้นเองเพราะว่าในทางอัลกอริทึมในทาง กลไกของมันเนี่ยไอเหรียญ UST มันจะผูกกับเหรียญ LUNA นั่นเองดังนั้นเนี่ยถ้าเหรียญ LUNA มีปัญหามันก็ส่งผลให้เหรียญ UST ที่เป็น stablecoin เนี่ยมีปัญหาไปด้วยเช่นเดียวกันถึงกับขนาดที่ว่าในช่วงแรกนั้นเนี่ยไมค์เขาก็ไปสักรอยสักที่ต้นแขนซ้ายนะครับเป็นสัญลักษณ์ของเหรียญ LUNA เลยทีเดียวเขาก็บอกว่ารอยสักนี้เนี่ยก็ได้เป็นเครื่องเตือนใจในเหตุการณ์ดังกล่าวนี้ว่าเขาควรจะระมัดระวังและรอบคอบมากกว่านี้นะครับรวมไปถึงว่าเขาก็ไม่ควรแสดงความมั่นใจออกนอกหน้าถึงเพียงนี้นะครับก็ต้องจำไปอีกนานเลยนะครับเหตุการณ์นี้แล้วก็จากเหตุการณ์การล่มสลายของเหรียญ LUNA แล้วก็เหรียญ UST นั้นเนี่ยไมค์เขาก็บอกว่าทางบริษัท Galaxy Digital Holdings จะยึดหลักในการลงทุนอยู่ด้วยกัน 4 ข้อโดยเฉพาะในตลาดคริปโตนะครับ ข้อแรกนะครับก็คือมีการกระจายความเสี่ยงในพอร์ตการลงทุน ข้อที่2เนี่ยก็คือทาง Galaxy Digital เนี่ยจะมีการขายเพื่อทำกำไรนะครับก็คือ take profit เป็นระยะระยะอยู่แล้วนะครับจะไม่แค่ว่าซื้อไว้แล้วก็ถือไว้อย่างเดียวนะครับก็คือว่ามีการขายเป็นระยะระยะเพื่อเอาต้นทุนเอากำไรออกมาด้วยนะครับไม่ใช่เป็นเพียงกำไรทิปเพียงอย่างเดียว ข้อที่ 3 ก็คือมีกรอบในการบริหารความเสี่ยงเป็นอย่างดี โดยข้อที่ 4 ก็คือกรอบที่ว่านั้นเนี่ยเวลาลงทุนในตลาดคริปโตเนี่ยจะต้องดู สภาวะเศรษฐกิจระดับมหภาคด้วยนะครับ เพราะว่ามันส่งผลกับตลาดคริปโตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ และไมค์เขาก็บอกว่าการลงทุนในเหรียญ LUNA นั้นเนี่ยเขาก็ได้ใช้ 4 หลักการ 4 ข้อดังกล่าวที่ว่ามานั้นนะครับ ซึ่งเขาก็ได้อ่านเรื่องราวของนักลงทุนรายย่อยหลายต่อหลายคนที่หมดเนื้อหมดตัวไปกับการล่มสลายของ LUNA แล้วก็ UST ในครั้งนี้นะครับ ก็มีเรื่องน่าหดหู่เยอะแยะมากมายนะครับ ซึ่งเขาบอกว่า ข้อแรกเนี่ยต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ข้อดีของตลาดคริปโตนั้นเนี่ยมันก็คือตลาดที่ใครๆก็สามารถเข้ามาเล่นได้ ใครๆก็สามารถเข้าถึงได้นะครับ ขอแค่เพียงมีสมาร์ทโฟน ราคาหลักพันบาท แล้วก็เงินลงทุนเนี่ยหลักสิบหลักร้อยก็เริ่มต้นได้แล้วนะครับ แล้วก็มือถือก็สามารถต่ออินเทอร์เน็ตได้นะครับ แต่สิ่งที่ไมค์บอกว่าจำเป็นที่จะต้องตระหนักเลยก็คือว่าเงินที่นำมาเล่นในตลาดนี้เนี่ยเงินก้อนนี้เนี่ยจะต้องพร้อมที่จะสูญเสียมันไปทั้งหมด 100% นะครับ ก็คือว่าโอเคแหละว่าอย่างแรกมันไม่ควรจะเป็นเงินที่ร้อนนะครับ ไม่ควรจะเป็นเงินกู้ ไม่ควรจะเป็น เงินที่ไปยืมใครเข้ามานะครับ แล้วก็มันควรจะเป็นเงินลงทุนเงินเก็บที่พร้อมที่จะเสียก้อนนั้นไปได้นะครับ หากมีข้อผิดพลาดอะไรขึ้นมา โดยไมค์เขาก็มักจะย้ำเตือนอยู่เสมอนะครับว่าใครก็ตามที่ต้องการที่จะเข้ามาในตลาดนี้เนี่ยจะต้องมีการบริหารความเสี่ยงเป็นอย่างดี ซึ่งโดยปกติเนี่ยการที่จะนำเงินมาลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยเขาแนะนำว่าไม่ควรนำเงินมาเกิน 1-5% ของเงินในพอร์ตการลงทุนทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่น หากพอร์ตการลงทุนของคุณมี 1 ล้านบาทใช่ไหมครับ หากคุณต้องการที่จะเลือกที่จะลงทุนในทรัพย์สินที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยถ้าเอาตามของไมค์ก็คือสมมติว่าไม่เกิน 1% ใช่ไหมครับ 1-5% นี่ก็คือ ตีเป็นเงินจาก 1 ล้านบาทก็ประมาณ 10,000 ถึง 50,000 บาท เอาเลขง่ายๆนะกันนะครับว่าสมมติไม่เกิน 1% ก็คือ 10,000 บาท ดังนั้นเนี่ยถ้าเราตัดสินใจว่าจะนำเงินมาลงทุนในตลาดคริปโตจำนวน 10,000 บาท แล้วก็ใช้หลักการของไมค์ก็คือกระจายความเสี่ยงไปลงเหรียญที่แตกต่างกันจำนวน 10 เหรียญนะครับ ก็จะได้ว่าลงทุนเหรียญละ 1,000 บาท ดังนั้นเนี่ยถ้าหากใช้หลักการตามที่ไมค์ว่ามานี้เนี่ยในจำนวน 10 เหรียญเนี่ยสมมุติว่าเป็นแจ็คพอตไปเหรียญ LUNA 1 เหรียญใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยพอเหรียญ LUNA ล่มสลาย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ คุณก็จะสูญเงินไปจำนวนแค่ 1,000 บาท เมื่อเทียบกับพอร์ตการลงทุนขนาด 1 ล้านบาทเนี่ยคุณก็จะเสียหายไปแค่ราวๆ 0.1% เท่านั้นเอง หรือแย่สุดนะครับ แย่สุดก็คือเหรียญทั้ง 10 เหรียญล่มสลายหมดเลย คุณก็จะสามารถจำกัดความเสียหายหยุดเอาไว้แค่ไม่เกินอย่างมากสุดเนี่ยก็ 10,000 บาท หรือคิดเป็น 1% เมื่อเทียบกับจำนวนเงินในพอร์ตการลงทุนทั้งหมดที่มีอยู่ แต่สิ่งที่พบเห็นจากนักลงทุนรายย่อยส่วนใหญ่ก็คือว่ามีล้านก็ยัด LUNA ไปล้านเลยนะครับ ตื่นขึ้นมาเหลืออยู่ 2 บาทก็ว่ากันไป ดังนั้นเนี่ยถ้าไม่มีการบริหารความเสี่ยงนะครับ ไม่มีการจัดการกับความเสี่ยงเนี่ยมันก็ถึงกับหมดตัวได้เลยนะครับ มีล้านหมดล้านว่างั้นเถอะ ซึ่งไมค์เขาก็ย้ำอีกครั้งนะครับว่าถ้าหากคุณคิดจะลงทุนใน สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงสูงเนี่ยก็อย่าให้เกิน 1-5% ของพอร์ตการลงทุนทั้งหมดที่มีอยู่ แล้วก็ต้องทำความเข้าใจให้ดีว่าไม่ว่าตลาดโลกจะเป็นอย่างไรนะครับ ตลาดคริปโตเนี่ยยังคงมีความผันผวนอยู่ตลอดเวลาอยู่เสมอ แล้วก็ตระหนักไว้เสมอนะครับว่าเศรษฐกิจโลกระดับมหภาคเนี่ยก็ยังมีผลต่อทุกตลาดนะครับ ส่วนตลาดโลกทาง FED หรือทางธนาคารกลาง เขาก็มีความเห็นว่าทางธนาคารกลางเนี่ยก็ยังไม่สามารถแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจได้ ตราบใดที่พวกเขายังแก้ไขเรื่องของค่าเงินเฟ้อที่สูงปรี๊ดเช่นนี้ไม่ได้นะครับ แล้วก็เขาก็แนะนำว่าให้มองโลกตามความเป็นจริงนะครับ อย่าโลกสวยให้มากจนเกินไปในโลกของการลงทุนนะครับ ก็คืออย่ากาวเยอะว่างั้นเถอะแอดมินก็ซูดประจำนะครับ <laughs> ดังนั้นเนี่ยฟังไว้เป็นเพื่อความบันเทิงนะครับ แต่ให้เรามองโลกตามความเป็นจริงนะครับ อย่ากาวกันเยอะจนเกินไป ต้องมีการจัดสรรและบริหารความเสี่ยงของพอร์ตการลงทุน และทั้งหมดที่ว่ามานั้นเนี่ยมันมีผลอย่างไรต่ออนาคตของโลกคริปโตนะครับ ทางไมค์เขาก็บอกว่าโลกของคริปโตเนี่ยก็จะยังคงอยู่ไม่หายไปไหนนะครับ เพราะว่าเงินทุนก็ยังคงหลั่งไหลเข้าสู่ตลาดนี้ โดยที่ความเร็วของการเข้าของเงินทุนเนี่ยก็ไม่ได้ลดลงเลย โดยเขามองว่าในโลกของคริปโตเนี่ยเป็นโลกของ Decentralized แบบกระจายศูนย์เนี่ยมันก็ยังคงเป็นพื้นฐานที่สำคัญนะครับ ที่มันมีคุณค่าแล้วก็สร้างความเป็น ownership คือมันสามารถสร้างความเป็นเจ้าของในทรัพย์สินดิจิตอลแบบปัจเจกบุคคลได้นะครับ โดยเขาบอกว่าถ้าเทียบกับยุคอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันก็เหมือนกับช่วงแรกๆของโลกยุคอินเทอร์เน็ต ก็คือเป็นการสร้าง infrastructure นะครับ ก็คือสร้างพื้นฐานให้แข็งแกร่งนะครับ จนกลายเป็นยุคข้อมูลข่าวสารนะครับ เป็นยุค Inflation นะครับ โดยเขาเทียบว่าในโลกคริปโตณตอนนี้เนี่ยมันก็เหมือนยุคเริ่มต้นของยุคอินเทอร์เน็ตแรกๆเลยนะครับ และอัตราการเติบโตเนี่ยมันก็จะเติบโตแบบไม้ฮอกกี้ในท้ายที่สุดครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยมีกระเป๋าดิจิตอลผู้ใช้งานเนี่ยบนโลกคริปโตเนี่ยราวๆ 150 ล้านคนนะครับ และอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เคยมีผู้ใช้งานราวๆ 100-200 ล้านคนเนี่ยเหมือนกัน แล้วสุดท้ายเนี่ยมันก็โตขึ้นไปเป็นพันล้านคนนะครับ ซึ่งทั้งโลกเนี่ยมีประชากรอยู่ประมาณ 7,000 ล้านกว่าคน เกือบๆ 8,000 ล้านคนนะครับ และอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันเคยแค่ 100 ล้านคน แล้วก็มันก็กระโดดไปหลายพันล้านคน และเช่นเดียวกันถ้ามองว่าการเติบโตของผู้ใช้งานบนโลกคริปโตเนี่ยอยู่ในหลักร้อยล้านคน แล้วมันเติบโตไปหลายพันล้านคนเนี่ยก็คืออีกหลายสิบเท่าเลยว่างั้นเถอะ แต่ว่าเป็นระดับทั้งตลาดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะเหรียญใดเหรียญหนึ่ง และนอกจากนั้นเนี่ยไมค์เขาก็บอกว่าค่า GDP ของ Metaverse นะครับ ตอนนี้เนี่ยมีแต่ขาขึ้นอย่างเดียวเลย ยังไม่มีลงเลยนะครับ ซึ่งเขาก็ยังเชื่อมั่นว่ามันยังมีโอกาสใหม่ๆอยู่เสมอในยุคของโลกคริปโต มันยังเป็นยุคเริ่มต้นเท่านั้นเอง แต่ทั้งหมดทั้งมวลที่ว่ามานั้นไมค์เขาก็บอกว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับว่าเขาไม่ได้หมายถึงว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันมาถึงจุดต่ำสุดแล้วนะครับ หรือมันกำลังจะกลับตัว ซึ่งอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับช่วงนี้ มันอาจจะต่ำกว่านี้ไปอีกก็ได้ หรือมันอาจจะกลับตัวก็ได้ ไม่มีใครรู้อนาคตนะครับ เพราะถ้าเขารู้เขาก็คงไม่ลงทุนในเหรียญ LUNA อย่างแน่นอน โดยแม้บอกว่าตลาดคริปโตเนี่ยก็ต้องการเวลานะครับ ที่จะต้องปรับฐาน ปรับตัวใหม่ สร้างความเชื่อมั่นใหม่ให้กับนักลงทุนในตลาดคริปโตนะครับ เพราะตอนนี้เนี่ยเห็นคอมเมนต์หลายต่อหลายคนเนี่ยก็คือหมดตัวไปกับโลกคริปโตไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แถมหลายต่อหลายคนเนี่ยก็เข็ดขยาดนะครับว่าตลาดนี้เนี่ยมันโหดร้ายมากนะครับผม ดังนั้นเนี่ยจะต้องใช้เวลาอีกสักพักใหญ่ๆนะครับว่ามันจะสามารถที่จะเรียกความเชื่อมั่นของนักลงทุนกลับมาได้หรือไม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยไม่ว่าตลาดไหนเนี่ยก็ร่วงตามๆกันเลย โดยเขาก็ยังคงเชื่อมั่นนะครับว่าตลาดคริปโตเนี่ยมันยังเคลื่อนไหวไปตามวัฏจักรของมันอยู่ มันมีรอบของมันอยู่ ก็คือถ้าในภาษาวงการเขาก็จะเรียกว่า มันมี cycle ของมันอยู่นะครับอย่าง Bitcoin เนี่ยก็จะมีการเกิด halving นะครับ ก็คือมีการลดการผลิตเหรียญออกมาเนี่ยครึ่งหนึ่งทุกๆประมาณ 4 ปีนะครับรอบหนึ่ง แล้วก็เล่นไปตามรอบของมันนั่นเอง ส่วนสถานะการเงินของบริษัท Galaxy Digital Holdings ของไมค์เนี่ยเขาก็บอกว่าการเงินก็ยังสบายดีอยู่ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ แล้วก็เขาเป็นบริษัท Public อยู่แล้วนะครับ ก็สามารถไปตรวจสอบพวก Statement พวกอ่านงบการเงินได้นะครับ เขาก็บอกไม่มีปัญหาอะไร แล้วเขาก็บอกว่าในบริษัทของเขาเนี่ยไม่ได้เก็บเหรียญ stablecoin ที่มีกลไกแบบนี้นะครับ แบบเหรียญ UST เนี่ยแบบอัลกอริทึมแบบนี้นะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับว่าเหรียญ stablecoin เจ้าอื่นๆเนี่ยปกติแล้วเขาจะ back up ด้วยทรัพย์สินหรือว่าเงิน US ดอลลาร์เนี่ย back up เอาไว้แบบ1ต่อ1นะครับ เพื่อให้นักลงทุนเนี่ยมั่นใจว่า จะไม่มีการผลิตเหรียญ stablecoin มากจนเกินไปนะครับ มากกว่าสิ่งที่มีอยู่นะครับ สุดท้ายไมค์เขาก็เชื่อว่าตลาดคริปโตเนี่ยจะยังคงเติบโตต่อไปนะครับ แล้วก็ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือคำแถลงการที่แถลงออกมาจาก Mike Novogratz นะครับ CEO และผู้ก่อตั้งบริษัท Galaxy Digital ซึ่งทางทีมงาน Blue O'Clock เนี่ยก็พยายามแปลออกมานะครับ ถ้ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ ซึ่งถ้าหากมีข้อมูลตรงไหนที่ช่วยกันแก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ก็สามารถที่จะคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ แล้วก็จะพยายามไปปรับปรุงในผลงานต่อๆไปนะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากคอมเมนต์กันหน่อยนะครับว่าท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับตลาดคริปโตณตอนนี้บ้างนะครับ ลองแชร์กันในคอมเมนต์หน่อยนะครับสำหรับ episode นี้ก็ขอลากันไปก่อน แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับ ถ้าหากคุณชอบวิดีโอนี้และคิดว่าวิดีโอนี้นั้นมีประโยชน์ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe หรือกดสมัครเป็น Supporter ก็ได้นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับทีมงาน Blue O'Clock สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ